ได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป Last kiss Last kiss ในใจฉันมีอะไรมากมาย Oh yeah this is love
มีความแบบอย่างนี้นะอย่างนี้แล้วมาที่
ต้องลองสอนอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ โอเค ขอบคุณครับ
Mentkorn หัวใจที่ฉันเก็บเอาไว้ ให้เธอ
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
แอป oneD ครับผม แอปที่ทุกคนต้องมีนะครับ
แต่บอกก่อนว่า oneD อะเอาจริงๆคือโหลดฟรีนะ
โหลดฟรีครับ
แล้วก็คอนเทนต์ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบซีรีส์วาไรตี้โอละครซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยต้องไปดูบน oneD ใช่ จริงๆ Mentkorn มีคลิปแนะนำ oneD ด้วยเผื่อใครแบบว่าสนใจไปดูคลิปง่ายๆ10 นาทีเข้าใจว่า oneD คืออะไร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพาเข้าด้อม
ต้องทำมือพา
ใช่ดึงเข้ามารู้จักกับ LAZ1 เดี๋ยวนี้ และครั้งนี้เราก็ได้น้องๆศิลปินตัวเป็นๆมาชวนพวกคุณเข้าด้อมด้วยวันนี้เดี๋ยวเราจะดูด้วยกันทั้งหมด2เพลงด้วยกัน
ครับผม
เพลงอะไรบ้างนะครับ
Taste Me
Yeah
Taste Me Come on Come on ใช่ไหม
ก็มีถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งครับหรือว่า Last Kiss ครับ
ถ้าเธอต้องการจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง
เอ้ย
แม่ชอบเหรอ
เก่งมาก
ไม่ชอบ
ชอบความที่พี่ทีมงานช่องวันก็คือหน้าอารมณ์เหมือนกัน ร้องเพลงออกมา
ประทับใจ
ประทับใจแล้วก็ภูมิใจในลูกๆนะฮะบอกชื่อด้อมก่อนชื่อด้อมของเราชื่อว่าอะไร
เลเซอร์
เลเซอร์อ๋อ รายการพาเข้าด้อม ให้พูดกับคนที่เขาเพิ่งมาดูเราครั้งแรกวันนี้ อยากจะชวนเขามารักเรายังไงได้บ้างครับผม
เริ่มพี่เจียวเลย
เริ่มที่นี่ด้วย
ทำไมเขาต้องมาฟัง LAZ1 ทำไมเขาต้องมารู้จักกับ LAZ1
ถ้าคุณอยากได้เสียงหัวเราะและความแปลกก็พวกเราเลยแหละ
อยากที่จะให้ทุกคนแบบลองเปิดใจมารับ LAZ1 เข้าไปอยู่ในใจนะฮะ แล้วจะเห็นว่าแบบแต่ละคนทั้ง 5 คนเนี่ยมีความแตกต่างในตัวเอง มี character ของตัวเองที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆ ค่อยๆ มาลองศึกษากันดูดีกว่า ยังไม่ต้องชอบมากก็ได้
แต่ดูเลยดูเลย
แต่ค่อยๆศึกษา
แต่ว่าค่อยๆศึกษาดูกันไปนะฮะ
พี่เอารถล่ะครับ
ส่วนตัวผมเองก็อยากรู้จักพวกเราเยอะขึ้นนะครับ แค่ไปดูจุดเริ่มต้นของพวกเราคือรายการ LAZ iCON แล้วคุณจะรู้ว่ากว่าจะมาเป็นพวกเราทั้ง5คนเนี่ยเราผ่านอะไรกันมาบ้าง เราเติบโตกันมากน้อยแค่ไหน แล้วมาเป็น LAZ1 ที่มีซิงเกิล2วันนี้นั่นแหละครับ ให้ไปดูในอดีตจนถึงปัจจุบันครับ แล้วคุณจะหลงรักพวกเราโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ
คนนี้อาจจะยังไม่รู้จักพวกเราแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกก็คือพวกเราก็คือเด็ก 5 คนนะครับที่ไม่ได้มีความ perfect อะไรแต่ว่ามีความฝันที่อยากจะใช้ชีวิต อยากจะเดินตามทางความฝัน มีจุดเริ่มต้น แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าปลายทางคืออะไร ก็อยากให้มาลุ้นด้วยกันว่าเราจะเติบโตไปในทางไหน มาดูว่าเฮ้ยต่อไปนี้เด็ก5คนนี้มันจะทำอะไรกันต่อเฮ้ย มันจะมีผลงานอะไรไหมให้เราฟังบ้าง อย่างน้อยๆนะครับผมถ้าฟังพวกเราร้องเพลงไปแล้วมีความสุข เราเองก็อยากจะบอกว่าคนที่เข้ามาเองก็เป็นความสุขแล้วก็เป็นแรงสนับสนุนให้เราในการเดินตามทางความฝันของพวกเราก็อย่างที่บอกไปว่ามาเป็นเลเซอร์มาเป็นแสงส่องทางให้เรา และเราเองก็จะเป็น LAZ1 ให้พวกคุณเป็นคนที่ทำให้ความสุขนั้นมอบไปถึงพวกคุณเองผ่านเสียงเพลงครับ
พี่เดมอนล่ะครับพี่เดมอน
สวัสดีครับน้องใหม่
เฮ้ย
ก็คือพวกผมนะครับค่อนข้างที่จะมี character ที่ชัดเจน แล้วก็ผ่านรายการ Survival มานะครับ ก็ถ้าใครชอบแบบชอบความ real ๆนะฮะก็สามารถแบบมาติดตามพวกผมได้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าอย่างที่พี่อู๋บอกอะก็อยู่ค่อยๆศึกษาเราไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ด้วยกันไปก็จะได้รู้ว่าแบบพวกเราเนี่ยไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะฮะ
เฮ้ย อ่ะเจอแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับผมสำหรับใครที่ชอบก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ
ไม่ใช่
ใช่หรอ
เอากะเพราหมูไม่ใช่หรอ
ครับผมดีๆแล้วมาสำหรับใครที่ชอบกะเพราหมูนะครับไม่ใช่ว่าอะไรเปล่า
แว่นกองแสง
ไม่เอาสำหรับใครที่ชอบไอ้กองแสงนะครับอะไรเนี่ยใครของครับผมก็อย่างที่บอกครับพวกเรา5คนไม่ได้เป็นคนที่ perfect ที่สุดนะครับผมแต่ว่าพวกเราจะเป็น5คนที่ทำให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขที่สุดให้ได้ครับ
โอเคครับผม
แต่ทุกคนต้องแตะแตะเพื่อเปิดไปพร้อมกัน แตะหนึ่งสองสาม
อาทีนาเหรออาทีนาเหรอ
มือไม่ถึงอยู่
โอเค
มา
One Music
ตื่นเต้น
ไม่ได้ดูนานแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้ดูเลยตั้งแต่
แนวแบบแนว
ทำเพลงใหม่
หน่อย
วิวทั้งหมดของพี่อ่ะ
ผมว่าวงเนี้ยต้องดีมาก
ประมาณ
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดมาอุ้ย
ชมตัวเองเลยนะ
ไอ้แก่แล้วใคร
ไอ้แก่แล้วใคร
อ่ะ
โอ้โหมีไฮไลท์ด้วย
โอ้ย
แล้วคนนี้เขาเจาะแก้มด้วยนะรู้เปล่า
เอออะไรนะ
เขาเจาะแก้ม
เจาะแก้มเนี่ย
อุ้ยแต่คิดถึงนะเนี่ยภาพ
คิดถึงคิดถึง
เขาเจาะแก้มด้วยอะ
นี่
โอ้หล่อมาก
อันนี้จริงๆเอากล้องไม่ได้หมุนนะครับเอารถหมุนเอง
ใช่
ใช่เหรอฮะตามเก่งเนาะ
เก่ง
มึนหัวไหมพี่ตอนนั้น
มึนหัวอยู่เหมือนกันจริง
เข้าใจอันนี้คอนเซ็ปต์
เออได้
ตอนนี้ประมาณ
ตอนนั้นเต้นพร้อมตอนนี้เหรอทำไมวะ
ไม่จริงตอนนี้เต้นพร้อมกว่า
เออ
ที่แบบคุยเนี่ย
So when you're ready
พี่รอฟังรอบแรกเลยนะ ตอนที่เพลงนี้ปล่อย ตอนเช้าอะจำได้
ตอนพี่เมีย
ใช่
อ๋อนี่ก็จะเป็นแบบแนวแบบแม่มดหน่อย
เป็นนักพยากรณ์
อ๋อเป็นนักพยากรณ์เหรอ
แม่มดไปเลย
ขอโทษไม่ได้ฟังบี
I need to be more
โอ้เขาเป็นเกรดเลยนะ
ไป
โอ้ยถึงนี้เป็นพันธนาการหน่อย
คุณเชิดคุณเชิด
เป็นพับเผ็ด
พับเผ็ดแล้วถ้าพับไม่เผ็ดอ่ะ
พับไม่เผ็ดก็จะเป็นพับเค็มอะไรวะพี่เจเลอร์
If you ready
โอ้โห
ชอบ
เออ
เออโซนเบี้ยวนะ
อันนี้ถ่ายกันกี่วันนะ
วันเดียวครับ
วันเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับถ่ายตอนเที่ยงคืนตอนนั้น
โหดมาก
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลย
มึงก็ลองท่อนนี้ไม่ใช่หรอ
ปั๊บ Taste me
ทำไมขึ้นงานไม่ลองไม่ช่วยพี่ลอง
โทษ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 
Come on come on
ไม่
ไม่ต้องเกรง
เลิศเนาะ นี่
กูคิดถึงสีผมป่ะผม
ไม่
ทำไมวะ
กรอบมาถึงตอนนี้เลย
โอ้
Yeah.
พูดอะไรสัก
นี่ฉากนี้ฉากชอบฉากนี้สุดแล้ว
ทำไม
จริงเหรอ
ทำไมถึงชอบอะลูก
มันฉากม่านอ่ะมันดูแบบมีความ
Impact เหรอ
อิมแพคอ่ะ arena เมืองทองธานี
อารีนา
อันนี้เลิศอันนี้เลิศ
เก่งว่ะเราอะ
ใช่
มาแล้วโชว์แล้วเพิ่มพร้อมแล้ว
เนี่ย
ผมฉากตอนผมวิ่งเข้าไป
เออ
เออ
แต่ตอนที่ดูครั้งแรกรู้สึกชอบมากอะชอบมากๆก็ชอบขึ้นไปอีก
ครั้งที่สองอะพี่ เอาไว้รอตัวไป
ดีนะมีคนรับด้วยมีคนส่งมาด้วย
ครั้งแรกไม่เป็นไร
ไฟไหม้สบง
ทำไมเราเต้นหลายขนาดนั้นเพื่อน
ก็ตอนนั้นไง
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว
ตอนนั้นไง
เดี๋ยวนี้เขาเต้นลายใหญ่เท่า Impact แล้วเนี่ย
เออ
โอ้โห
และนี่คือเพลง
Taste Me อ่ะพูดถึงเพลงแรกคร่าวๆกันเลยดีกว่า
Taste me
ครับ
อยากทราบความรู้สึกวันแรกที่ปล่อยออกไปอะแบบพอเพลงได้แบบคนเห็นเยอะๆอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
อืม ครับ ความรู้สึกตอนนั้นคือเอาจริงๆอ่ะคนได้ฟังเพลงเราตอนเที่ยงคืนก่อนวันเดบิวต์
ใช่
ก็คือคืนวันประมาณเที่ยงคืนก็คือวันที่เท่าไหร่วะวันที่7
ที่เรากินไก่ทอดอยู่
เออที่ไก่กินไก่ทอดอยู่วันที่7ตอนเที่ยงคืนก็คือ
ไก่ทอดเที่ยงคืนเหรอ
เที่ยงเจ็ดเที่ยงเจ็ดอะไรวะเที่ยงคืนวันที่7
ใช่
เที่ยงคืนวันที่ 7 ใช่ถูก
พูดถูกปะ
ใช่
แล้ว
เออ
เที่ยงคืน1 นาทีบน
นาทีแรกของวันนาทีแรกของวัน
อ่า
อืม
ทุกคนได้ฟังเพลงพร้อมกันในสตรีมมิ่งก็
อ่า
ทุกคนแบบให้การตอบรับดีมากใน Twitter คือแบบก็มีแบบว่าเขาบอกเพลงดีมากชอบดนตรีมาก
อ่า
ถ้า feedback เพราะว่าวัน MV อ่ะคือวันที่เราไปขึ้น stage debut เลยเพราะฉะนั้นแบบ
เออ
อืม
มันยิ่งแบบ เห็นว่าเราได้รับการตอบรับดีมากเพราะว่าทุกคนแบบทุกคนดูชื่นชอบมากในแบบใน stage วันนั้นของพวกเราด้วยฮะแล้วแบบประทับใจจนถึงทุกวันนี้
ครับผม
แล้วแบบตอนที่
ใช่
LED ขึ้นเนาะแบบ
ใหญ่ๆใช่ไหม
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่ไหม
พี่นี่ดูอยู่พี่แบบ
คนลุก
โหเข้าห้องน้ำตอนนั้น
เอา
แล้วเห็นใน Twitter ว่ามี LED รีบวิ่งออกมารีบวิ่งออกมาดูแบบโอ้โหมันทัน
ทันไหม อ่า
ใหญ่มากใหญ่มาก
แล้วไป
เอาจริงมาเซอร์ไพรส์ว่าผมเลยนะคิดว่าจะมีแค่จอตรงข้าง
ใช
อ๋อนั้นไม่รู้เหรอครับ
หน้านิดเดียว
ไม่รู
ไม่รู้
ไม่รู้ครับผม้ตอนแรกนึกว่าจะมีจอข้างหน้านิดเดียว
แต่พี่ตอนนั้นพี่ดูแล้วพี่ยังรู้สึกว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอแบบ
ต้องขนาดนั้นแหละ
จริงๆคำนั้นคำนี้เลยว่าขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหต้องขนาดนี้เลยเหรอเปิดตัวอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆตั้งใจจะเอาทั้งถนนนั้นเลยนะครับ
อ๋อ
คือจะสกรีนตรงนั้นเป็น
แบบว่า จริงๆเอาอนุสาวรีย์ยาวลง
แต่ถนนไม่มี
แต่
มาเลย
LED
จริงๆจองไม่ทัน
ใช่เสียดายถ้าถนนมี LED นะก็คือทีมงานก็คือเอาตั้งแต่แบบตรงนั้นแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
จริง
น่าเสียดาย
สงสารทีมงานเหมือนกัน ที่ต้องไปติดต่อทำถนนอะไรแบบนั้นให้เรานะครับอ่ะแล้วมาที่ซิงเกิลที่2
อ่า ครับ
ที่ที่สอง
ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ
ถ้าจูบ
ถ้าจูบ
ถ้าจูบได้เพียงหนึ่ง
ได้เพียงหนึ่ง
ได้เพียงหนึ่ง
ครั้ง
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 ครับ
ใช่ครับเนี่ยบอกตามตรงว่ายังไม่เคยฟังและยังไม่เคยดูด้วย
อุ้ย อ่า
มาฟังพร้อมกัน
ยังไม่เคยดูจริงเหรอครับ
จริงๆครับ
ยังไม่เคยดู
ใช่ยังไม่เคยดูเลย
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพร้อมกัน
ใช่เป็นครั้งแรกของพี่
มันมีหลอดแดงนะ
มีหลอดแดงเมื่อกี้
คืออะไรอ่ะ
เลยคือดูแล้ว
ดูแล้ว
เซล
ไม่ใช่ account พี่
อ๋อ
account
ไอเขาของทีมงาน
พอพี่เดินเข้ามาเมื่อกี้ในออฟฟิศพี่เห็นเลยว่าทุกคนฟังเพลงนี้กันหมดเลยพี่ต้องเป็นอย่างนี้เลยแบบโอ๊ยอย่า spoil อย่า spoil อย่างนี้เลยถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง Last Kiss ครับผม
คริสแตะพี่เขา
4.14 นาที
หนึ่งสองสาม
ว้ายแต่ละขึ้นมาก็
อันนี้จะเป็นแบบคุณชายเทพบุตรหน่อย
นะ
เทพบุตร
F5
เทพใช่เป็นพระเทพ
เขียนจดหมาย
อันนี้
สั่งส้มต
สั่งส้มตำเขียนว่าคอม
แรงมาก
อันนี้เล่นร้านอาหาร
ำอันนี้ยืดร่างกาย
ใช่พร้อมเสิร์ฟ
แต่นี่มาสาย
มาสาย
อันนี้ส่งอาหาร
ลงทาง
อันนี้ส่งอาหาร
ถ่ายดูนะโอ้ชุดมัน โอ้โห
ร้อนมากพี่บอกเลยว่า
อันนี้
เวอร์มาก
ฟอร์มเจ้าของร้าน
เราถ่ายตอนเราถ่ายที่โคโลก
มีคนส่งอาหารหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่หาอยู่ส่งอะไร
อันนี้ก็คือจดออเดอร์
จดออเดอร์
อันนี้เตรียมเสิร์ฟนะ
เตรียมเสิร์ฟ
ไม่จริงๆมือข้างล่างคือทำกับข้าวอยู่
อันนี้คือทำอะไร
อันนี้คนสั่ง
นอนรอนอนรอ
ไม่ได้ react อะไรเลยวันนี้
ทรงผมหล่อมาก
จริงครับอันนี้จะเป็นทรงแบบยุ่งๆหน่อย
ข้างหลังเขาบีบว่าอะไรลูกข้างหลังอ่ะ
บอกว่าก็เล่นเล่นกันบอกให้เล่นเล่นกัน
บอกเล่นๆกันแล้วเดี๋ยวจะมีแบบ
อุ้ยแมวนี่แมว
แมวน้องเองนี่ไงปื๊ด
อ๋อเรานี่เหรอปื๊ดเหรออุ้ยได้เจอปื๊ดแล้ว
ผมว่าเล่นกับพี่เจอสองคน
สวยนะดี
เมื่อไหร่ส้มตำจะมาถึง
นั่งรออยู่
กินกาแฟรอ
รอ
กินกาแฟรอ
หาเต้นหนึ่ง
อันนี้กินเสร็จแล้วก็ออกกำลังกาย
ใช่
ชอบชอบแต่นี่ก็ยังมาไม่ถึงนะพี่นะ
ไปส่งหลายที่ไปส่งหลายที่
ขายดีจัด
อันนี้คือเมื่อกี้ท่าโปรยพริก โปรยพริกไทย
รับรองเป็นวงตลก
เป็นไงเพลงนี้ความพิเศษเลมอนได้แรปไง
ใช่ถูกต้อง
เนี่ยยิ้มไหมอ่ะลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะที่มีความสุข
Go
มีรถด้วยรถเที่ยวรถเองเลยนะ
เอาจริงเหรอ
นี่
6 ล้าน
หมูย่างไม่เอา
ไม่เอาแล้วไม่เอาของหมูย่างแล้ว
ไม่คือทำเสร็จแล้วไง
อ๋อมันน้อยไปให้น้อย
ใช่ให้น้อยไป
อ๋อ
ให้น้อยมากร้านเนี้ย
ไม่อิ่มเลย
นี่เปิดสูตรแล้ว
น้อยไป
เปิดเมนู
ทำเองดีกว่าน่าจะได้เยอะกว่า
แต่เมนูเมื่อกี้ไม่มีอะไรเขียนเลยนะ
แต่กินได้อีกหนึ่งจานเยอะ
เฮ้ย
เราน่ารักมากเลยอ่ะ
เขาแสดงเก่ง
นี่ดูเมนูต่อไป
แมว
ค่าตัวแพงกว่าด้วย
แพงกว่าด้วย
อุ้ย070422มีความหมายมาก
รีวิว นี่ขนาดยังไม่ได้ดูนะเนี่ย
ใช่
เก็บรายละเอียดมาก
ดูละเอียดมาก พร้อมกันหนึ่ง
ไม่จดแล้วหรอ
นะ
ไม่จดแล้ว
ไม่นั่งรอแล้วไง
อ๋อนั่งรอแล้ว
นั่งรอแล้ว
นี่คือเริ่มโกรธแล้วนะ
โมโหแล้วโมโหแล้ว
เก็บ
ดูเมนูไม่ยอมมาสักที
ไม่มารับสักทีนี่
นี่
ฉีกกระดาษทิ้ง เมื่อกี้ก็โปรยทิ้งแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว อันนี้ท่อนต่อไปก็คือแบบ
ไม่เอาแล้ว
เอาจากงานละ
คนงาน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีลูกคนละลอย
รูปตอนเราถ่ายกันในครัว
แต่ก็ยังไม่ถึงสักทีเนาะ
นี่ไงฉากนี้คือร้อนมากฉากเมื่อกี้เนี่ย
แต่เขาย้อมสีคือดูเหมือนแบบอยู่โซลมาก
โซเกาหลีเหรอครับ
โซซัสโซสีร้อนเลยดู
ขับไม่ถึงเพราะว่า
โซโคเรีย
นี่แหละพี่
อ๋อ
อันนี้แหละถ่าย
On the road อย่างเงี้ยหรอ
ใช่
เฮ้ยพี่เจ
เจนี่หิวแล้วของยังไม่ได้กินสักที
อยากเป็น signature ท่อนแบบ last last ตลอดเลย
ต่อไปก็ last
last life
last ก่อน
ถ้ามันเป็นซีรีส์มันจะมันใช่จริง แบบซีรีส์แบบ รายการส้มตำ
ไม่มีห่างด้วยเป็น
ชื่อคลิป
ไอ้น้องปืนไงห่างน้องปืนเมื่อกี้นี้
เพราะว่าตัวน้องอยู่ในพุง
เพราะว่าโมโหไงที่แบบว่าทำช้า
เฮ้ยปืน อ่ะถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งเดี๋ยวพี่จะกลับไปดูอีกรอบเพื่อความแบบละเอียดรอบคอบ
โอเค
พี่รู้สึกว่าตั้งแต่พี่ดูไปครั้งแรกเนี่ยมันมีท่อนหลายๆท่อนที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันความหมายดีนะอยากถามแต่ละคนว่าแบบชอบเพลงชอบท่อนไหนมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับของเจลก็จะชอบอยู่สองท่อนเหมือนกัน
ท่อนไหนครับ
ท่อนน้อยไปเวลามีน้อยไปกับท่อนที่ตัวเองแหละอย่างท่อนน้อยไปเวลามีน้อยไปเนี่ย
เพลงก็มีแค่นั้นนะ
เออใช่
หมดแล้ว
จบแล้ว
หมดแล้วเพลงละ
อย่างท่อนน้อยไปเวลามีน้อยไปเนี่ยมันค่อนข้างลึกซึ้งตรงที่แบบว่ามันน้อยมากเลยเวลาที่จะบอกความรู้สึกทั้งหมดที่มีอยู่ข้างในเขาได้รู้เนี่ยมันน้อยมาก มันสามารถแบบ ไม่รู้แค่รู้สึกว่ามันเป็นความหมายที่มันลึกซึ้งมากเลยคำประโยคนี้ประโยคเดียว
ที่ฟังแล้วยังรู้สึกแบบ น้อยไปเวลามีน้อยไปนะแค่คำคำนี้
ใช่ไหมล่ะน้อยไปเวลามีน้อยไปใช่ไหมล่ะ แล้วก็ท่อนแรปนะครับท่อนแรปเป็นท่อนที่เจลแต่งเองแล้วก็มีมอนมาช่วยเสริมครับผมก็เป็นท่อนที่รู้สึกว่ามีเวลาแค่นั้นเราพยายามใส่คำให้บอกความรู้สึกที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้แล้วก็ย่อยง่ายได้มากที่สุดแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมีมอนเข้ามาเสียงว่ามันทำให้ท่อนแรปนั้นเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น
ลองว่ายังไงนะท่อนแรป
I'm original เธอนั้นเป็นดังโลกทั้งใบตอนที่เธอน่ะยิ้มรู้ไหมว่ามันน่ารักดี
ขอเวลาไอจะ for ว่าให้ฉัน tell everything I do nothing 2 minutes all the time go now แค่ได้เห็นหน้าเธอนี่มันก็โคตรดีตอนไม่ได้อยู่กับเธอยังคิดถึงทุกทีเวลาแค่นี้คงบอกไม่หมดแต่ทุกคำไม่เคยโกหกถ้าจะมีโอกาสอีกครั้งจะยินกอดเธออยู่ตรงนี้
โอ้ย
ดีความหมายดีมาก
ไม่พอฟังแล้วแบบรู้สึก impact เพราะว่านี่เป็นคนที่แบบดูตั้งแต่ตอนประกวดไง รู้สึกแบบ emotional หลายๆอย่างเนาะแบบมันดีอ่ะ
ประมาณนั้นของเจลก็จะชอบอยู่สองท่อนครับ
อืม
เนี่ย
ขอบคุณครับพี่เจลอ่ะพี่ไดมอนด์ล่ะชอบท่อนไหน
จริงๆ ผมชอบทุกท่อนแต่ว่าถ้าให้เลือกอะผมชอบถ้ากอดได้เพียงหนึ่งครั้ง
อืม
ท่อนนี้เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะถ้าสมมติว่าถ้าเรากอดได้เพียงหนึ่งครั้งเนี่ยมัน แป๊บนึงนะคิดก่อน โอเคมั้งนะ
เรียบเรียงกัน
เรียบเรียง
เรียบเรียงก่อนแป๊บนึงนะ
มันอยู่ในหัวมันอยู่ในหัว
ใช่ใช่คิดไปแล้วคิดไปแล้ว
อ่า
อ้าวก็อย่างที่บอกไปเวลามีน้อยไปใช่ไหมคือถ้ากอดได้เพียงหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะตีความหมายได้ว่า มันจะต้องทำยังไงให้แบบมีความสุขที่สุด
เป็นเกาะที่ดีที่สุด
ใช่นั่นนะครับที่ผมชอบนะฮะ
แล้วถ้าเกิดเรามีโอกาสได้กอดคนคนหนึ่งคิดว่าแบบเราอยากจะพูดอะไรกับเขาไหม
ซื้อโมเดลให้เราหน่อย
เออใช่ ฉันขอตังค์เธอหน่อยได้ไหมอะไร
ก็บอกว่าสเนคคัมปา
เออสเมคัมตัส
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นความรู้สึก
นะครับ
สเมคัมปัสเหรอ
มันเป็นความรู้สึกครับ
ที่บรรยายออกมาเป็นคำไม่ได้
ชอบท่อนไหน
ผมผมชอบท่อนมันน้อยไปของผม เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆอย่างท่อนนั้นอ่ะมันก็มีอยู่ประมาณไม่ถึง10วิ
ครับ
แล้วเวลามันก็น้อยไป แต่ผมรู้สึกว่าผมได้ทำช่วงวินาทีที่น้อยไปตรงนั้นให้เต็มที่ เหมือนที่ผมร้องน้อยไปโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันน้อยเลย
จริง
เหมือน
น้อยไป
เหมือนในช่วงเวลาที่ บางครั้งนะครับบางโอกาสเรามีโอกาสได้ใช้ในบางช่วงเวลาได้แค่นิดเดียว
อ่า
ไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เยอะแต่เราถามว่าตัวเราเองเรารู้สึกเสียดายไหมเราว่าได้ใช้ชีวิตมันอย่างเต็มที่แล้วเราจะไม่เสียดายถ้าน้อยไปเวลามีน้อยไปไม่พอใช้สำหรับเธอบางคนอาจจะเศร้า
ครับ
แต่สำหรับผมอะมันเป็น moment ที่ cap เอาไว้แล้วรู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปมันคงเป็นความสุข ผมก็เลยรู้สึกว่าท่อนนี้มันเป็นท่อนที่ค่อนข้าง impact
ครับ
มาก
โอ้ยดีมาก อ่ะพี่ออฟโรดล่ะครับ
ก็ชอบท่อนถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง
จูบได้เพียงหนึ่งครั้งวิลองได้แล้วอ่ะ
เออ
มันฟังมาก่อน
ต้องจูบให้นานแค่ไหนกันจะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักเอ๊ะ
ถูกแล้ว
คือรักตลอดไปก็คือแบบว่ารู้สึกว่าการจูบหรือการกอดมันคือการแสดงความรักอย่างหนึ่ง
ครับ
รู้สึกว่าถ้าเรามีเวลาน้อยแค่เนี้ยเรารู้สึกว่าครั้งเดียวของฉันเนี่ยมันคือตลอดไปนะ ใช่
โรแมนติก
ประมาณนี้มันมีความหมายครับใช่
โรแมนติกมาก
เอาเป็นตอนจริงๆชอบท่อนน้อยไปเหมือนกันฮะอย่างที่เหมือนที่พี่อูบอกว่ามันดูค่อนข้างเป็นคำถามปลายเปิดสำหรับคนที่ฟังว่าเขาอาจจะตีความว่ามันน่าเสียดายมากๆที่แบบเวลามันน้อยเกินไปแล้วแบบรู้สึกเศร้ากับมันก็ได้หรือว่าแบบบางทีแค่แบบเฮ้ยฉันอยากทำมันให้ดีที่สุดแม้ว่าเวลามันจะมีเท่านี้อะไรเงี้ยเราสามารถแบบตีความได้หลายแบบ
ครับ
เหมือนที่พี่อูบอกแต่ว่าจริงๆแอบมีชอบอีกท่อนหนึ่งด้วยเป็นท่อนของพี่เจลถ้าเธอรอดาวทุกดวง
รวมจักรวาลนี้ไง
เพราะ
ใกล้เคียงความรักในใจเรารู้สึกว่ามันดูยิ่งใหญ่มากสำหรับตัวเราใช่มันหวานมากที่แบบเราเป็นตัวเล็กๆเท่านี้แต่ว่าเรามองดาวมองทั้งจักรวาลอะไรเงี้ยมันดูโคตรคลั่งรักเลย
เออ พี่แอบถามนิดนึงอยากรู้ว่าตอนซิงเกิลแรกใช่ไหมครับ Taste Me อ่ะมันดูแบบโอ้โหเต้นแรงมากแล้วทำไมซิงเกิลที่สองพวกเราถึงตัดสินใจแบบว่าเลือกเป็นเพลงช้ามาล่ะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อ๋อจริงๆแล้วเราไม่ได้ตัดสินใจเราเล่น เราเล่นคือจริงๆเราวางแนวทางไว้ว่าไม่ได้อยากให้มันเป็นเพลงช้ามากหรือว่าเร็วมากจริงๆถ้าฟังจากเพลงมันจะเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อย
ฟังเรื่อยๆ
เออ
ๆ
ฟังวนฟัง
กลาง
กลางๆกลางๆสึกได้หลายแนวแล้วก็เรารู้สึกว่าเพลงช้ามันก็อาจจะช้าไปเร็วก็อาจจะเร็วไปรักที่เป็นจังหวะกลาง
วน
อืม
เต้นตามได้ด้วยอะไรหลาย
ๆครับ
ใช่ครับ
อย่างด้วยถ้าพี่ลองเต้นดูจริงๆเราก็คิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงช้านะตอนแรกอะแต่พอเราเต้นอะไม่ช้าเลย
ลืมจ้ะ
ไม่ช้านะ
นะ
เออดูจากภาพนี้ก็สับอยู่
แบบ ถ้าจอยได้เพียงหนึ่งครั้งเอ้ยไปแล้ว
เออ ถ้าใครอยากรู้ว่าเต้นช้าเต้นเร็วก็ลองไป
ไม่นะ
challenge ใช่ไหมไป
ใช
challenge ไป
่
ใช่มันก็เลยเป็นที่มาของแบบว่าทำไมต้องเป็นแบบ
challenge อยู่ เออ
beat ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางโปรดิวเซอร์อย่างพี่โอมค็อกเทลอะไรเงี้ย
ครับ เรื่องค็อกเทล
เขาได้กับแบบจำได้ตอนที่ camping มีเขาบอกเขาได้คุยเลยว่าเอ้ยจะทำ beat ช้าลงไหมอะไรเงี้ยพี่โอมบอกว่าพี่ชอบ
อืม
beat ทางนี้แหละน่าจะมีเหตุผลของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมฮึ
ฟังง่ายย่อยง่ายครับผม
ใช่ฟังง่าย
ประมาณนั้น
อ่ะจากที่ฟังมาเนาะรู้สึกแบบ emotional มากชอบมากอย่าง LAZ1 เนี่ยเนาะก็เป็นวงที่มาจากรายการ Survivor เนาะแรกๆแล้วกันเนาะของไทยเนาะที่เป็นบอยแบนด์อะไรเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเราพูดกับน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยเยาวชนที่เขาดูอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
อยากจะคุยอะไรเขาบ้างคิดว่าถ้าเกิดเขาอยากมาอยู่จุดนี้เหมือนกับเราบ้างอะไรเงี้ยหรือเขาอยากจะแบบเป็นศิลปินอะไรเงี้ยครับอยากจะแบบให้กำลังใจเขายังไงหรืออยากจะพูดอะไรเขาบ้างอะไรเงี้ย
โอเค
ด้วยความที่มันเป็นรายการ Survivor เนาะ
ครับผม
แล้วก็ชีวิตทุกคนตรงเนี้ยค่อนข้างจะ Survivor จริงๆ
อืม
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆเราคนเราที่มีความฝันอะอย่างตัวผมเองอะเป็นคนที่พลาดมาหลายโอกาสมากๆ
อืม
เป็นคนที่ค่อนข้างวิ่งเข้าหาโอกาสแล้วค่อนข้างพลาดกับหลายๆโอกาสเพราะฉะนั้นจริงๆอย่ายอมแพ้
ครับ
สิ่งที่ผมบอกได้เลยว่าอย่ายอมแพ้แล้วก็ทุกครั้งที่เราพลาดหรือว่าทุกครั้งที่เราแพ้
อืม
เราลองเอาข้อผิดพลาดมาเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ตัวเราเองดีขึ้นในทุกวันแล้วก็ทำให้ตัวเองพร้อมสำหรับรับสำหรับทุกโอกาสเราเชื่อเหอะว่าเวลาที่เราทำตามความฝันอะมันไม่มีหรอกมันอาจจะมีทุกข์บ้างเหนื่อยบ้างแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เราทำมันคือความสุข
ครับ
ครับ
การได้ร้องการได้เต้นการได้ performance ถ้ามันเป็นความฝันของใครสักคนนึงก็อยากให้ทำต่อไปถึงแม้ว่าเราวันหนึ่งเราอาจจะไม่ใช่ เราจะแบบไม่ได้ <laughs> ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นศิลปิน
เข้าใจเข้าใจ มันเออมันพลูไงมั่งพลู
ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นศิลปินก็ตามเลยเพราะเราเชื่อเลยว่ามีคนหลายคนมากที่มีความฝันอยากเป็นศิลปิน
ครับ
อืม
แต่อย่าลืมว่าจริงๆอ่ะ ที่อยากมาเป็นศิลปินอ่ะเพราะว่าเราทำสิ่งที่เรารักอยู่
ครับ
ทำมันต่อไปถึงแม้ว่าจะแพ้กี่ครั้งก็ตามอย่าลืมว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักอย่าทิ้งมันก็พอ
อืม อืม
ก็จริงๆมันไม่ใช่แค่การเป็นศิลปินมันใช้ได้กับทุกอย่างก็คือเวลาแล้วก็ความผิดพลาดไม่ใช่อุปสรรคแต่มันคือบทเรียนที่ทำให้ทุกคนเก่งขึ้นได้ครับ
อืม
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 ผมขอเสริมหน่อยแล้วกันนะครับคืออย่างที่พี่อู๋บอกอะโอกาสถ้าใครพลาดอะจริงๆแล้วโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆถ้าสมมุติว่าโอกาสมาแล้วอะเราอย่าปล่อยให้มันหายไปเราจะต้องคว้ามันไว้นะครับจริงๆ
ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน
อันนั้น ใช่ได้ไม่ว่าค่อยว่ากันขอแค่เราได้ทำนะครับเราต้องมั่นใจในตัวเองว่าเราต้องทำได้แล้วถ้าเราทำได้เนี่ย
คว้ามัน
คุณจะเก่งมาก
นี่มันไดมอนด์ไม่ใช่ไดฟุกุนะ
อ่ะพี่ออฟโรดล่ะครับ
ก็จริงๆก็อยากจะพูดถึงว่าในความรู้สึกของผมละกันก็คือใครที่รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่มีพื้นฐานไม่มี skill อะไรเลย รู้สึกว่าอยากที่จะลอง challenge ตัวเองว่าเราชอบสิ่งนี้จริงไหมก็ลองดูได้นะครับผมแบบมาหาตัวเองนะครับผมคือได้ไม่ได้ไม่เป็นไรคือสุดท้ายแล้วเราได้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราชอบไหมอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราได้แบบ เขาเรียกอะไรอะทำในสิ่งที่ เราไม่เคยทำนะครับผมเหมือนผมเองก็เป็นคนที่แบบว่าลองทำสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับปีนี้ก็เป็นสิ่งใหม่ๆของผมเหมือนกัน ก็สู้ครับผมก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่หาตัวเองอยู่นะครับ
พี่ออฟโรดตอนที่ประกวดนี่คือแบบว่าเริ่มต้นพื้นฐานจะแบบเต้นอะไรพวกนี้เป็นยังไงบ้างครับก่อนที่จะเข้าอะไรเงี้ย
ไม่มีครับ
ติดลบก็คือมาฝึกที่นี่หมดเลย
ทุกอย่าง
โอ้โห
ไม่มีอะไรเลย
พอจะไปดู MV ที่เต้นเมื่อกี้
ครับใช่ครับ
ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำไหม
ไม่ถึง
ได้ขนาด
ไม่ถึงไม่ถึง
เออโหจริงความพยายามคนเนาะดูดิไม่ถึงปีได้ขนาดนี้
อ่า
อ่ะพี่เป็นต่อแล้วครับ
ครับผมก็เหมือนกันกับที่เพื่อนๆบอกว่าเราทำในสิ่งตรงนี้เราเชื่อว่าทุกคนแบบมีความฝันที่อยากที่จะมายืนตรงนี้หรือว่าสูงกว่านี้ก็ได้ ทุกคนมีความฝันที่อยากจะเดินทางเป็นศิลปิน แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเราคิดว่า นอกจากที่จะทำตามสิ่งที่เรารักแล้วก็คือเชื่อมั่นในตัวเอง เราเป็นใครคนอื่นไม่ได้ นอกจากเป็นตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าอยากจะมองมาที่เรามองเห็นเราได้ก็คือตัวเราเองอยู่ดี เพราะฉะนั้นแบบไม่ว่าเราจะทำอะไรเข้ามาอยู่ในรายการ Survival หรือว่าเข้าไปเป็นเด็กฝึกหรือว่าที่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นแสดงความเป็นตัวเองออกมา แล้วก็ยืนหยัดในความเป็นตัวเองครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไขว่คว้าโอกาสอย่างที่เพื่อนๆบอกด้วย เพราะว่าโอกาสมันมาแล้ว บางครั้งเราอาจจะคว้ามันได้คว้ามันไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันหลอกเราไม่ได้เลยก็คือความพยายาม เราพยายามทำตัวเองให้พร้อมคว้าทุกโอกาสดีกว่า
ใช่ครับ
สุดยอดเลยโอ้โห
ไม่เอาจริงคนรู้จริงนะ
Be yourself ครับ Be yourself
คนรู้เพราะว่าแบบเอาจริงๆฉันอยากให้พวกเธอลองไปตามๆน้องๆกันดูจะแบบถ้าเกิดแต่ละคนก็คือมี story ที่แบบน่าติดตามจริงๆ แล้วพวกเธอจะขนลุกไปกับฉันเพราะว่าจากที่ฟังน้องๆพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้มันไม่ได้แบบว่าอยู่ดีคนเราจะพูดอะไรแบบนี้ออกมาได้
ครับ
เออมันคือการผ่านอะไรมาหลายอย่าง
จริง
อ่ะถ้างั้นวันนี้
ครับ
โอ้ย
อ๋อจริงๆคือถ้าย้อนกลับไปคือหาว
อ๋อหาวเหรอย้อนโอ้โห นึกว่าเองร้องไห้กันไปเลย
โอ้ยข่าวเลย
โอเคอ่ะก่อนลากันไปพี่อยากฟังให้เป็นบุญหูหน่อย ขอแบบเพลงนี้สดๆสักครั้งหนึ่ง
ก็ได้เพียงหนึ่งครั้ง
จะก็ได้เพียงหนึ่งครั้ง
โอเค
หนึ่งสองสาม
จะก็ได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องก็ได้นานแค่ไหนกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ เธอจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบไปนานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
แต่แล้วแบบ7,500ของฉัน เก่งมากวันนี้ อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยพวกแกใส่เสื้ออะไรมาวะ
อ๋อ
แต่ว่ามีช่องทางหนึ่งในบอน
ช่องทางไหน
บนแอปพลิเคชัน Lazada
อ๋อ
เราเองก็มี LAZ1 Official เหมือนกัน
ถูกต้อง
แล้วบอกเลยว่าในนั้นนะครับผมมีสินค้าหลาย ๆ อย่างเลยที่มีทางพวกเราออกแบบเองด้วยนะฮะ griptok เอาไว้ติดแบบว่าติดหน้า
TikTok คืออะไร
ติดหน้า
ที่ติด
ติดโทรศัพท์
ที่ติดหลังโทรศัพท์ติดกำแพงอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นเสื้อขยับแบบว่าเอ้ย
สวยๆอ่ะ
นี่
นี่
เสื้อเท่ๆ
ข้างหลังก็จะมีคำว่า
คุณภาพดีอยู่นะ
นี่ข้างหลัง
Can review your last one
ไม่ใช่ ข้างในคุณภาพดีอยู่คุณภาพดีอยู่
ครับผมถ้าใครอยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้ไปใส่นะครับ แค่ใส่ก็ดูดีเลยอ่ะ
โอ้
นะฮะก็สามารถไปช็อปได้นะครับที่ Lazada นะ
ใช่เท่มาก
Lazada คือ search คำว่า LAZ1 เลยใช่ไหมฮะจะขึ้น
search ได้เลยครับ
โอเค
เลย
search LAZ1 เลยนะครับขึ้นบน Lazada ได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค วันนี้สนุกมากครับทุกคน ขอบคุณน้องๆจาก LAZ1 ด้วยนะครับ ไว้มีโอกาสที่ติดตามผลงานต่อต่อไปนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่พันอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ไปติดตาม IG ของน้องได้ที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ
ตรงนี้เลย
โอเควันนี้เราลากันไปก่อนแล้วเนาะ
ได้ครับ
เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมฮะทำไมอ่ะ
กดกระดิ่งครับ
ถ้าฉันไม่ห้ามคุณแกก็จะกดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
เม้นท์ก่อนเข้านอน เธอก็ได้เพียงหนึ่งครั้ง
อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ
ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องจูบให้นานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉัน